ถ้ำเนนนะปูครับ
โอ้นี่ถ้ำเนน
เนนเราทำพระ อันนี้ถ้ำเนนนะครับ
โอ้มีถ้ำเนนถ้ำพระนะคะ
ถ้ำเนนนะครับ
โอ้แต่ก่อนไม่ได้ตื้นขนาดนี้นะคะ สมัยก่อนก็จะลึกนะคะ
ก็คือลอดเข้าไปนะครับเนนหน่อยจะลอดเข้าไปข้างในนะ
ถ้ำเนนก็ เข้าไปข้างในได้นะคะอันนี้เป็นถ้ำเนนนะคะ ค่ะเดี๋ยวหลวงปู่จะพาไป ดูถ้ำพระอีกนะคะ ค่ะบริเวณข้างก็เป็นป่านะบริเวณ ที่เดินไปนี่ก็ เป็นถ้ำนะคะ
กองมีนะครับกองมี
อันนี้ถ้ำกองมี ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมทางช่องของ เอดดาพารวยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ยัง ติดตามและรับชมกับทางช่องอยู่นะคะ
ถ้ำเย็นนะครับผมถ้ำเย็น โอ้มาทำเย็นโอ้
<laughs> ปู่จะพาเดินอ้อมเขาถ้ำเย็น
โอ้เย็นดีเลยนะครับ
ขอเข้าไปดูโอ้เย็นจริงๆอ่ะ
เราไม่ได้ทำเย็นนะครับ
แค่ปากถ้ำเอง
ถ้ำเย็น
อันนี้เป็นถ้ำเย็นนะคะ แค่บริเวณหน้าปากถ้ำก็
อันนี้เป็นถ้ำเย็น
มีความรู้สึกว่าเย็นนะคะเย็นมากเลยนะคะ
เป็นถ้ำเย็นนะครับแต่ว่าเข้าไปข้างในก็ได้ ไม่มีสัญญาณนะครับผมมีสัญญาณ ถ้ำเย็น นะครับ อีกหลายถ้ำนะครับว่า เดี๋ยวครูเพิ่นสิพา มาเบิ่งนะครับ ที่ สถานที่ที่ผู้
ใช่ค่ะสุวรรณคูหาค่ะ
เคยออก เดินธุดงค์นะครับมา หลายถ้ำ
เดี๋ยวตามหลวงปู่ไปนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวิทยาค่ะ ค่ะหลวงปู่ ท่านเคยมาธุดงค์นะคะในสมัย ก่อนนู้นนะคะ ที่ยังเป็นป่านะคะ ที่ยังไม่ทันได้เป็นวัดเนาะค่ะหลวงปู่ท่านเคยมาธุดงค์ค่ะ ค่ะ วันนี้ทาง เอดาได้ไปหาหลวงปู่ที่กุฏนะคะ ที่กุฏิกลางป่านะคะ หลวงปู่ท่านก็ อยากให้ ทางช่อง ได้มาถ่ายนะคะ ในสมัยที่หลวงปู่ท่าน ได้มาเดินธุดงค์นะคะ ได้มาดูสถานที่เนาะค่ะ ค่ะทางช่องก็เลย ขอ ตามมาถ่ายนะคะ เดินตามไม่ทันนะคะ ไกล ยังเหลืออีกกี่ถ้ำเนาะนี่ <laughs> เหนื่อยแล้วค่ะ ยังไงก็จะ ขอทำคลิปแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ FC ทุกท่านได้ชมกันเนาะค่ะ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ยังไม่เคยมา ชมด้วยตัวเองก็ชมผ่านทางช่องของเอดาไปก่อนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆถ้ำนะคะ ค่ะบางที สัญญาณอาจจะ ขาดขาดให้หายหรือตกหล่นไปว่างทางช่องของเอดาพารวยก็ ขอโทษ FC ด้วยนะคะ จ้าเดี๋ยว ทางช่องก็จะขอพรนะคะขอบคุณคุณวิทยาที่ให้คำแนะนำทางช่องของ เอสดาพารวยนะคะ
ขอพรน้ำกันนะครับ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ถ้ำเตือน เตือน
โอ้
นะครับ
เป็นถ้ำ
ถ้ำเตือนนะครับ
เตือนไปก็ไม่ค่อยชัดแล้วเนาะ อาจจะโดนแดดโดนฝนไปมั่ง
สถานที่ ได้ ออกธุดงค์ ว่า ดูมาส้มนะครับหลากหลายสถานที่นะครับ
ค่ะปู่ก็พามาชมแล้วค่ะ ที่เคยธุดงค์ ตั้งแต่สมัยยังเป็น พระหนุ่มอยู่เนาะค่ะ ทางช่องก็ไม่ได้หาแค่แนวทางอย่างเดียวเนาะค่ะ
อันนี้ถ้ำใหญ่
ก็
ทำใหญ่
จะหาให้ชมบรรยากาศ
เป็นพระพุทธรูป
ที่ทาง FC
ตรงนี้เป็นถ้ำใหญ่
บางท่านที่อยู่ไกลเนาะค่ะที่ยังไม่ทันได้เห็นเนาะค่ะ
ทะลุออกได้นะครับ
ไปไม่ใช่
ถ้ำใหญ่
มีที่จำหัว
โอ้ปู่ว่าไปไม่ได้หินจะตำหัว
แล้วหันไปงานแต่ละคนปูทางฝุ่นนะครับเดี๋ยวแอดมินที
โอ้เอสฝนเข้าไป
เมืองถามนะครับ
นะ แต่เอสดายัง
ถ้ำใหญ่นะครับ
ไม่กล้าเข้าไปนะคะ ในถ้ำ จะทะลุออกมาได้หรือเปล่า ค่ะเดินตามปู่ไปเนาะค่ะ ฝน <laughs> ฮะ ไม่มีทางออกออกมาทางเก่า ค่ะพอดีเอสฝนเข้าไปข้างในถ้ำนะคะ ไม่มีทางออกนะคะ ทางไม่ทะลุนะคะ ก็เลยต้องย้อนกลับไปทางเก่านะคะ ไม่มีทางออกกลับมาทางเก่า หลวงปู่หาอะไรนะคะ นี่ค่ะ บริเวณทางที่ เดินอ้อมเขานะคะ เสียงมาแล้วนะคะ เสียง มายัง มืดไหมข้างในมีสัญญาณไหม
เออ
มีสัญญาณ
มีมาทำไง
มีถ้ำใหญ่ด้วย
อ่า
เป็นยังไงบรรยากาศข้างใน
โอ้ มันเป็นโถง ถ้ำใหญ่ๆอยู่ข้างในนะครับ
บรรยากาศ น่าเข้าไปปฏิบัติธรรม
ครับ ครับเป็นสถานที่ นั่งปฏิบัติธรรมได้เลยนะครับ อากาศก็ ดีนะครับ หินมีหิน งอกหินย้อยด้วยนะครับ
งอกหิ่งย้อย
โอ้
เดินอ้อมเขา
นี่ครับเดินอ้อมเขานะครับ
ดูปู่
ไม่เป็นถ้ำนะครับเนาะ